อ่าก็สวัสดีกันด้วยนะฮะอ่าวันนี้ก็อยู่กับ Kewza ทีวีอีกรอบนะฮะอ่าวันนี้เราอืม จะมาเล่นเกมที่ อ๋อชื่อว่าอะไรไม่รู้ เฮ้ยเกมชื่อเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยจำไม่ได้ช่างแม่งไงฮะ ก็ อืมอ๋อขอเบาเสียงเพลงนะ อ่าก็เป็นว่านะฮะก็ เกมนี้นะมันเกี่ยวกับเอ่อแกะนะฮะแกะ เรา มันจะมีพวกนี้นะฮะเนี่ย ก็พวกนี้นะครับเป็นเอ่ออุปสรรคนะที่เราจะต้องให้เจ้าแกะเนี่ยลงมาด้านล่างสู่ผืนดินนะฮะให้ปลอดภัยนะฮะ ปลอดภัยจากเจ้าหมาป่างี่เง่าเนี่ยก็โอเคเรามาเริ่มกันเลยเนี่ย ก็โอเคครับเรามาเริ่มด่านที่หนึ่งกันเลยครับ อ่ะก็ด่านที่หนึ่งอะเล็กเลย โอเคประวัตินะ อืม อืม โอเคฮะนี่ฮะอันนี้ก็สอนเล่นเนี่ยก่อนนี่ฮะปึก อือฮึก็ เอ่อง่ายๆนะก็ผ่านอย่างง่ายๆนะก็โอเคครับแปะแปะแปะจบ อืม อืมก็ขอเล่นใหม่นะก็ อ่า อันนี้ อืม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 เริ่มใหม่ครับ อืม อ๋อแล้วก็ทุบบล็อกนี่ให้มันน้อยที่สุดนะฮะให้มันตกลงมาเนี่ยก็ โอเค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  เน็กครับ อืม อะไรดีวะเนี่ย เชอันนี้แล้วกัน อู้อู้อู้เริ่มใหม่ฮะ อืม แปะ เฮ้ยตก เอ่อ อืมอันนี้แล้วกัน ดู เอาใหม่ ปึ้งปึ้งปึ้ง เอาใหม่ ปึ้ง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  ปัง เออโอเค เย้ ครับโอ้ไปด่านต่อไปเลยครับ next อันนี้ฮะ ปังปังปัง เย็ดนะฮะ ลงสู่พื้นดินอย่างปลอดภัยนะก็ อ่านะ โอเค next line เบียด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  หาอะไรของมันวะอ่ะอันนี้แล้วกัน อืม อ๋อเหล็กตีไม่ได้อะตีเหล็กไม่ได้ อ๋อโอเคโอเค มี ด่านต่อไปอะก็ทุบอันนี้ปังปัง โอเค โอเค ผ่านไปอย่างง่ายดายนะฮะเออ อืมโอเคไปด่านไป ใช่ไหมทุบไม่ได้ก็อันนี้ก็แปะ เฮ้ย โอเคเรียบร้อย อ๋อโอเค เฮ้ย เม อืมเป็นเกมที่ค่อนข้างน่ารักนะฮะ โอเค อ๋อ อ๋ออ๋อเอาแปะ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  แปะ นี่หมาป่างี่เง่าเฮ้ยเอ้ยวัววัวเฮ้ยวัวเฮ้ยวัวเฮ้ย อืมอะไรของมันวะเนี่ย เอ่ม อ๋อโอเคครับ อืม อืมโอเค เริ่มใหม่ไม่ใช่อันนี้ดิ นี่ตีไป อันนี้ก็ตก ปึ้งแล้วก็แปะโอเค ผ่านง่ายๆนะฮะด่านนี้นะ อืม แต้ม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  เดี๋ยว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  อ๋อแล้วฮะก็เจ้าหมาป่ามีเขี้ยวเนี่ยก็คือเจ้าจิ้งจอกนั่นเองก็คือเราต้องทำให้มันตกไปด้านล่างนั่นเองนะครับ ตก ตก อืม อันนี้ดิ ตกตกไปข้างล่างเฮ้ยตกไปแย่ ตก ตก เชิดนะฮะตกไปแล้วนะฮะ <laughs> โอ้อะไรของมันวะเนี่ย อ๋อนี่โอเคผ่านอย่างง่ายดายนะฮะ อืม เย่โอเคก็ด่านต่อไปกันเลยนะฮะก็เอ่อ อะไรเนี่ยด่านนี้ เอ่ออันนี้คืออะไรครับด่านนี้ เอ่ม อืม มันคืออะไรเนี่ยด่านนี้ เออดาวน้อยก็ช่างมันนะ เอ้ย อ่า โอเคครับ ปัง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  โอเค โอ้โห ด่านนี้นี่ สุดยอดนะฮะ อ๋อ อ๋อ อืม จะยังไงดีเนี่ย อืม โอเค เอ่อ ตก แมว เออ มาดิ อึ๊บ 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 อ่า แบบนี้ อันนี้ โอ้ ทำยังไงวะเนี่ย ด่านนี้มันเล่นยังไงวะเนี่ย เออ อ้าว ด่านนี้เล่นไงเนี่ย เออ เออ โอ้ อืม เย็ดผ่านแล้ว เอ้ย ยู เอฟ โอ เฮ้ย โอ้โห อะไรของมันวะเนี่ย อืม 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 อะไรเนี่ย อ๋อ อ๋อ อุ๊บ แปะ เย่ โอเค เรียบร้อยนะฮะ โอ้ อืม โอเค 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 ก็ทั้งหมดเล่นไปสิบสี่ด่านนะ ก็โอเค ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะ ก็โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ เอ่อ วันนี้อยู่กับเกมที่ชื่อว่า ขอตั้งว่า อืม เกม เอ่อ เกมอะไรดีวะ เออ ไอ อุ้ย เกมอะไรดีวะเนี่ย หมาป่ายองหย่อย ไม่ แมว เกม เอ่อ แกะน้อยผู้น่ารักนะฮะ ก็ให้เราจะตั้งชื่อคลิปตามนี้นะฮะ เกมแกะน้อยผู้น่ารัก เย็ดยูฮู ก็โอเคครับ ก็โอเค สำหรับนี้ก็ต้องขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ด้วยนะ ก็โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ ก็โอเคฮะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ด้วยนะฮะ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ